ลักษณะของภิกขุผู้มีศีล มหาราช อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือทำนายอวัยวะ ทำนายตำหนิ ทำนายลางดีลางร้าย ทำนายฝัน ทำนายลักษณะ ทำนายหนูกัดผ้า ทำพิธีบูชาไฟ ทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียน ทำพิธีซัดแกลบบูชาไฟ ทำพิธีซัดรำบูชาไฟ ทำพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟ ทำพิธีเติมเนยบูชาไฟ ทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟ ทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟ ทำพลีกรรมด้วยโลหิต เป็นหมอดูอวัยวะ ดูลักษณะที่บ้าน ดูลักษณะที่นา เป็นหมอปลุกเสก เป็นหมอผี เป็นหมอลงเลขยันต์คุ้มกันบ้านเรือน เป็นหมองู เป็นหมอยาพิษ เป็นหมอแมลงป่อง เป็นหมอรักษาแผลหนูกัด เป็นหมอทายเสียงนก เป็นหมอทายเสียงกา เป็นหมอทายอายุ เป็นหมอเสกกันลูกศร เป็นหมอทายเสียงสัตว์ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้ เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือทายลักษณะแก้วมณี ทายลักษณะผ้า ทายลักษณะไม้พลอง ทายลักษณะสัตรา ทายลักษณะดาบ ทายลักษณะศร ทายลักษณะธนู ทายลักษณะอาวุธ ทายลักษณะสตรี ทายลักษณะบุรุษ ทายลักษณะกุมาร ทายลักษณะกุมารี ทายลักษณะทาส ทายลักษณะทาสี ทายลักษณะช้าง ทายลักษณะม้า ทายลักษณะกระบือ ทายลักษณะโคอุสภะ ทายลักษณะโค ทายลักษณะแพะ ทายลักษณะแกะ ทายลักษณะไก่ ทายลักษณะนกกระทา ทายลักษณะเหี้ย ทายลักษณะตุ่น ทายลักษณะเต่า ทายลักษณะมฤค ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้ เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือดูฤกษ์ยาตราทัพว่าพระราชาจักยกออกพระราชาจักไม่ยกออก พระราชาภายในจักยกเข้าประชิด พระราชาภายนอกจักถอย พระราชาภายนอกจักยกเข้าประชิด พระราชาภายในจักถอย พระราชาภายในจักมีชัยพระราชาภายนอกจักปราชัย พระราชาภายนอกจักมีชัยพระราชาภายในจักปราชัย พระราชาพระองค์นี้จักมีชัยพระราชาพระองค์นี้จักปราชัยเพราะเหตุนี้เหตุนี้ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือทำนายว่าจักมีจันทรคราส จักมีสุริยคราส จักมีนักษัตรคราส ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักโคจรถูกทาง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักโคจรผิดทาง ดาวนักษัตรจักโคจรถูกทาง ดาวนักษัตรจักโคจรผิดทาง จักมีอุกกาบาตจักมีดาวหางจักมีแผ่นดินไหว จักมีฟ้าร้อง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรจักขึ้นจักตก จักมัวหมองจักกระจ่าง จันทรคราสจักมีผลเป็นอย่างนี้ สุริยคราสจักมีผลเป็นอย่างนี้ นักษัตรคราสจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรถูกทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรผิดทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดาวนักษัตรโคจรถูกทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดาวนักษัตรโคจรผิดทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ มีอุกกาบาตจักมีผลเป็นอย่างนี้ มีดาวหางจักมีผลเป็นอย่างนี้ แผ่นดินไหวจักมีผลเป็นอย่างนี้ ฟ้าร้องจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรขึ้นตกมัวหมองกระจ่างจักมีผลเป็นอย่างนี้ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือทำนายว่าจักมีฝนดีจักมีฝนแล้ง จักมีอาหารหาได้ง่ายจักมีอาหารหาได้ยาก จักมีความเกษมจักมีภัยจักเกิดโรคจักมีความสำราญหาโรคมิได้ หรือคำนวณฤกษ์ยามคำนวณดวงชะตาจับยามแต่งกาบโลกายตศาสตร์ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือให้ฤกษ์อาวาหมงคล ให้ฤกษ์วิวาหมงคล ดูฤกษ์เรียงหมอนดูฤกษ์หย่าร้างดูฤกษ์เก็บทรัพย์ ดูฤกษ์จ่ายทรัพย์ ดูโชคดีดูเคราะห์ร้าย ให้ยาพดุงครรภ์ ร่ายมนต์ให้ลิ้นกระด้าง ร่ายมนต์ให้คางแข็ง ร่ายมนต์ให้มือสั่น ร่ายมนต์ไม่ให้หูได้ยินเสียง เป็นหมอทรงกระจก เป็นหมอทรงหญิงสาวเป็นหมอทรงเจ้าบวงสรวงพระอาทิตย์ บวงสรวงท้าวมหาพรหมร่ายมนต์พ่นไฟ ทำพิธีเชิญขวัญ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือทำพิธีบนบานทำพิธีแก้มนต์ร่ายมนต์ขับผี สอนมนต์ป้องกันบ้านเรือนทำกระเทยให้กลับเป็นชาย ทำชายให้กลายเป็นกระเทย ทำพิธีปลูกเรือน ทำพิธีบวงสรวงพื้นที่ พ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์ ทำพิธีบูชาไฟ ปรุงยาสำรอกปรุงยาถ่ายปรุงยาแก้ลมตีขึ้นเบื้องบน ปรุงยาแก้ลมตีลงเบื้องล่าง ปรุงยาแก้ปวดศีรษะ หุงน้ำมันหยอดหูปรุงยาตาปรุงยานัด ปรุงยาทาให้กัด ปรุงยาทาให้สมานป้ายยาตาทำการผ่าตัด รักษาเด็กใส่ยาชะแผล ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง มหาราชภิกขุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเลย เพราะศีลสังวรนั้นเปรียบเหมือนกษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษก กำจัดราชศัตรูได้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะราชศัตรูนั้น มหาราชภิกขุก็ฉันนั้นสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะศีลสังวรนั้น ภิกขุสมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์นี้ย่อมได้เสวยสุขอันปราศจากโทษในภายใน มหาราชด้วยประการดังกล่าวมานี้แลภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล การให้ทานอันเป็นอริยะ ธรรมทานเลิศกว่าอามิสทาน ภิกขุทั้งหลายทานสองอย่างนี้คืออามิสทาน ธรรมทาน ภิกขุทั้งหลายบรรดาทานสองอย่างนี้ธรรมทานเป็นเลิศ ภิกขุทั้งหลายการแจกจ่ายสองอย่างนี้คือการแจกจ่ายอามิส การแจกจ่ายธรรม ภิกขุทั้งหลายบรรดาการแจกจ่ายสองอย่างนี้การแจกจ่ายธรรมเป็นเลิศ ภิกขุทั้งหลายการอนุเคราะห์สองอย่างนี้คือ การอนุเคราะห์ด้วยอามิส การอนุเคราะห์ด้วยธรรม ภิกขุทั้งหลายบรรดาการอนุเคราะห์สองอย่างนี้ การอนุเคราะห์ด้วยธรรมเป็นเลิศ ธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายกำลังสี่ประการเหล่านี้มีอยู่ สี่ประการเป็นอย่างไร คือ กำลังคือปัญญา กำลังคือความเพียร กำลังคือการงานอันไม่มีโทษ กำลังคือการสงเคราะห์ ภิกขุทั้งหลายก็กำลังคือปัญญาเป็นอย่างไร ธรรมเหล่าใดเป็นกุศลนับว่าเป็นกุศล ธรรมเหล่าใดเป็นอกุศลนับว่าเป็นอกุศล ธรรมเหล่าใดมีโทษนับว่ามีโทษ ธรรมเหล่าใดไม่มีโทษนับว่าไม่มีโทษ ธรรมเหล่าใดเป็นธรรมดำนับว่าเป็นธรรมดำ ธรรมเหล่าใดเป็นธรรมขาวนับว่าเป็นธรรมขาว ธรรมเหล่าใดไม่ควรเสพนับว่าไม่ควรเสพ ธรรมเหล่าใดควรเสพนับว่าควรเสพ ธรรมเหล่าใดไม่สามารถทำความเป็นอริยะ นับว่าไม่สามารถทำความเป็นอริยะ ธรรมเหล่าใดสามารถทำความเป็นอริยะนับว่าสามารถทำความเป็นอริยะ ธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันบุคคลเห็นแจ้งประพฤติได้ด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากำลังคือปัญญา ภิกขุทั้งหลายก็กำลังคือความเพียรเป็นอย่างไร ธรรมเหล่าใดเป็นอกุศลนับว่าเป็นอกุศล ธรรมเหล่าใดมีโทษนับว่ามีโทษ ธรรมเหล่าใดเป็นธรรมดำนับว่าเป็นธรรมดำ ธรรมเหล่าใดไม่ควรเสพนับว่าไม่ควรเสพ ธรรมเหล่าใดไม่สามารถทำความเป็นอริยะ นับว่าไม่สามารถทำความเป็นอริยะ บุคคลย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อละธรรมเหล่านั้น ธรรมเหล่าใดเป็นกุศลนับว่าเป็นกุศล ธรรมเหล่าใดไม่มีโทษนับว่าไม่มีโทษ ธรรมเหล่าใดเป็นธรรมขาวนับว่าเป็นธรรมขาว ธรรมเหล่าใดควรเสพนับว่าควรเสพ ธรรมเหล่าใดสามารถทำความเป็นอริยะนับว่าสามารถทำความเป็นอริยะ บุคคลย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อให้ได้ธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากำลังคือความเพียร ภิกขุทั้งหลายก็กำลังคือการงานอันไม่มีโทษเป็นอย่างไร อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันหาโทษมิได้ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่า กำลังคือการงานอันไม่มีโทษ ภิกขุทั้งหลายก็กำลังคือการสงเคราะห์เป็นอย่างไร ได้แก่สังคหวัตถุสี่ประการนี้คือ ทานคือการให้ เปยยวัชชะ คือการพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก อัตถจริยาคือการประพฤติประโยชน์ สมานตตาคือความมีตนเสมอกัน ภิกขุทั้งหลายธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายการแสดงธรรมบ่อยๆแก่บุคคลผู้ต้องการผู้เงี่ยโสตลงสดับนี้เลิศกว่าการพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก ภิกขุทั้งหลายการชักชวนคนผู้ไม่มีศรัทธาให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในศรัทธาสัมปทา ชักชวนผู้ทุศีลให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในศีลสัมปทา ชักชวนผู้ตระหนี่ให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในจาคะสัมปทา ชักชวนผู้มีปัญญาทรามให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในปัญญาสัมปทา นี้เลิศกว่าการประพฤติประโยชน์ทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายโสดาบันมีตนเสมอกับโสดาบัน สกทาคามีมีตนเสมอกับสกทาคามี อนาคามีมีตนเสมอกับอนาคามี อรหันต์มีตนเสมอกับอรหันต์ นี้เลิศกว่าความมีตนเสมอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ากำลังคือการสงเคราะห์ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือกำลังสี่ประการ ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยกำลังสี่ประการเหล่านี้ย่อมก้าวล่วงภัยห้าประการคือ อาชีวิตภัย คือภัยอันเนื่องด้วยชีวิต อสิโลกภัยคือภัยคือการติเตียน ปริสารัชภัยคือภัยคือความครั่นคร้ามในบริษัท มรณะภัยคือภัยคือความตาย ทุคติภัยคือภัยคือทุคติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราไม่กลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิต ไฉนเราจักต้องกลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิตเล่า เพราะเรามีกำลังสี่ประการคือกำลังปัญญา กำลังความเพียร กำลังการงานอันไม่มีโทษ กำลังการสงเคราะห์ คนที่มีปัญญาทรามจึงกลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิต คนเกียจคร้านจึงกลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิต คนมีการงานทางกาย ทางวาจา และทางใจที่มีโทษ จึงกลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิต คนที่ไม่สงเคราะห์ต่อใครจึงกลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิต เราไม่กลัวต่อภัยคือการติเตียน ไฉนเราจักต้องกลัวต่อภัยคือการติเตียนด้วยเล่า เพราะเรามีกำลังสี่ประการ คือกำลังปัญญา กำลังความเพียร กำลังการงานอันไม่มีโทษ กำลังการสงเคราะห์ คนที่มีปัญญาทรามจึงกลัวต่อภัยคือการติเตียน คนเกียจคร้านจึงกลัวต่อภัยคือการติเตียน คนมีการงานทางกาย ทางวาจา และทางใจที่มีโทษ จึงกลัวต่อภัยคือการติเตียน คนที่ไม่สงเคราะห์ใครจึงกลัวต่อภัยคือการติเตียน เราไม่กลัวต่อภัยคือความครั่นคร้ามในบริษัท ไฉนเราจักต้องกลัวต่อภัยคือความครั่นคร้ามในบริษัทเล่า เพราะเรามีกำลังสี่ประการ คือ กำลังปัญญา กำลังความเพียร กำลังการงานอันไม่มีโทษ กำลังการสงเคราะห์ คนที่มีปัญญาทรามจึงกลัวต่อภัยคือความครั่นคร้ามในบริษัท คนเกียจคร้านจึงกลัวต่อภัยคือความครั่นคร้ามในบริษัท คนที่มีการงานทางกายทางวาจาและทางใจที่มีโทษจึงกลัวต่อภัยคือความครั่นคร้ามในบริษัท คนที่ไม่สงเคราะห์ใครจึงกลัวต่อภัยคือความครั่นคร้ามในบริษัท เราไม่กลัวต่อภัยคือความตาย ไฉนเราจักต้องกลัวต่อภัยคือความตายด้วยเล่า เพราะเรามีกำลังสี่ประการ คือ กำลังปัญญา กำลังความเพียร กำลังการงานอันไม่มีโทษ กำลังการสงเคราะห์ คนที่มีปัญญาทรามจึงกลัวต่อภัยคือความตาย คนเกียจคร้านจึงกลัวต่อภัยคือความตาย คนที่มีการงานทางกาย ทางวาจา และทางใจที่มีโทษ จึงกลัวต่อภัยคือความตาย คนที่ไม่สงเคราะห์ใครจึงกลัวต่อภัยคือความตาย เราไม่กลัวต่อภัยคือทุคติ ไฉนเราจักต้องกลัวต่อภัยคือทุคติเล่า เพราะเรามีกำลังสี่ประการ คือกำลังปัญญา กำลังความเพียร กำลังการงานอันไม่มีโทษ กำลังการสงเคราะห์ คนที่มีปัญญาทรามจึงกลัวต่อภัยคือทุคติ คนเกียจคร้านจึงกลัวต่อภัยคือทุคติ คนมีการงานทางกาย ทางวาจา และทางใจที่มีโทษ จึงกลัวต่อภัยคือทุคติ คนที่ไม่สงเคราะห์ใครจึงกลัวต่อภัยคือทุคติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยกำลังสี่ประการนี้แล ย่อมก้าวล่วงภัยห้าประการเหล่านี้ การให้ทานอันเป็นอริยะ นัยยะที่หนึ่ง ช่างไม้ทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไร คือ ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน ช่างไม้ทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า การให้ทานอันเป็นอริยะ นัยยะที่สอง สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยไม่มุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากินได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้หุงหากินไม่ได้ไม่สมควร ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราจักเป็นผู้จำแนกแจกทานเหมือนอย่างฤาษีแต่ครั้งก่อน คืออัฏฐกะฤาษี วามกะฤาษี วามเทวฤาษี เวสสามิตรฤาษี ยมทักขิฤาษี อังคีรสะฤาษี ภารทวาชะฤาษี วาเสฏฐฤาษี กัสสปะฤาษี และภคุฤาษี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตจะเลื่อมใส เกิดความปลื้มใจและโสมนัส แต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต เขาให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าพรหมกายิกา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ไม่ต้องกลับมา คือไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้ การให้ทานอันเป็นอริยะ นัยยะที่สาม ภิกขุ เปรียบเหมือนประทีปน้ำมัน เพราะอาศัยน้ำมันและไส้แล้วจึงลุกโพลงอยู่ได้ เมื่อหมดน้ำมันและหมดไส้ พร้อมกับไม่เติมน้ำมันและไส้อีก ย่อมเป็นประทีปหมดเชื้อแล้วดับไป ภิกขุ ฉันใดก็ฉันนั้น บุคคลนั้นเมื่อเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดรอบ เมื่อเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดรอบ และย่อมรู้ชัดว่าเวทนาทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้ว จักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิต เพราะการแตกทำลายแห่งกายดังนี้ เพราะเหตุนั้นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้สึกอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา อันเป็นธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจเป็นอย่างยิ่งด้วยประการอย่างนี้ ก็ปัญญานี้คือความรู้ในความสิ้นทุกข์ทั้งปวง เป็นปัญญาอันประเสริฐยิ่ง ความหลุดพ้นของเขานั้นจัดว่าตั้งอยู่ในสัจจะ เป็นคุณไม่กำเริบ ภิกขุ เพราะสิ่งที่เปล่าประโยชน์เป็นธรรมดานั้นเท็จ ส่วนสิ่งที่ไม่เลอะเลือนเป็นธรรมดาได้แก่นิพพานนั้นจริง ฉะนั้นผู้ถึงพร้อมด้วยสัจจะอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสัจจะ อันเป็นธรรมควรตั้งไว้ในใจอย่างยิ่งด้วยประการอย่างนี้ ก็สัจจะนี้คือนิพพาน มีความไม่เลอะเลือนเป็นธรรมดา เป็นสัจจะอันประเสริฐยิ่ง อันหนึ่งบุคคลนั้นแลยังไม่ทราบในการก่อน จึงเป็นอันพรั่งพร้อมสมทานอุปธิเข้าไว้ อุปธิเหล่านั้นอันเขาละได้แล้วถอนรากขึ้นแล้วทำให้เหมือนตาลยอดด้วนแล้ว ถึงความเป็นอีกไม่ได้ มีความไม่เกิดต่อไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นผู้ถึงพร้อมด้วยการสละอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะ อันเป็นธรรมควรตั้งไว้ในใจอย่างยิ่งด้วยประการอย่างนี้ ก็จาคะนี้คือความสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นจาคะอันประเสริฐยิ่ง อันหนึ่งบุคคลนั้นแลยังไม่ทราบในการก่อน จึงมีความโลภความพอใจ ราคะกล้า ความอาฆาตความพยาบาท ความคิดประทุษร้าย ความไม่รู้ ความหลงพร้อมความหลงงมงาย อกุศลธรรมนั้นๆเป็นอันเขาละได้แล้วถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วนแล้ว ถึงความเป็นอีกไม่ได้ มีความไม่เกิดต่อไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นผู้ถึงพร้อมด้วยความสงบอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอุปสมะคือความสงบ อันเป็นธรรมควรตั้งไว้ในใจอย่างยิ่งประการนี้ ก็อุปสมะนี้คือความเข้าไปสงบราคะโทสะโมหะ เป็นอุปสมะอันประเสริฐอย่างยิ่ง ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่า ไม่พึงประมาทปัญญา พึงตามรักษาสัจจะ พึงเพิ่มพูนจาคะ พึงศึกษาสันติเท่านั้น นั่นเราอาศัยเนื้อความนี้กล่าวแล้ว สิ่งที่ประเสริฐกว่าทาน ก็การให้ทานด้วยศรัทธาอันบัณฑิตสรรเสริญแล้วโดยส่วนมาก ก็แต่บทแห่งธรรมนั้นแหละประเสริฐกว่าการให้ทานทั้งหลาย เพราะว่าสัปปบุรุษทั้งหลายผู้มีปัญญา ในกาลก่อนก็ดี ในกาลก่อนกว่าก็ดีบรรลุซึ่งนิพพานแล้ว ภาคผนวก เจริญเมตตาจิตมีผลมากกว่าให้ทาน ภิกขุทั้งหลายผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเช้า ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเที่ยง ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเย็น ผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเช้าโดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเที่ยง โดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเย็น โดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค การเจริญเมตตาจิตนี้มีผลมากกว่าทานที่บุคคลให้แล้วสามครั้งในวันหนึ่งนั้น เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติ กระทำให้มากกระทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ กระทำให้มั่นคงประพฤติสั่งสมเนืองๆปารภสม่ำเสมอด้วยดี ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล